สวัสดีครับผมวรการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอล ประจำวันที่ 27 เดือน 6 2566 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของภาพหลุดฮาแวร์ตซ์ชุดปืน วินิซิอุสเตรียมต่อสัญญาใหม่ แล้วก็เรื่องของดิอาซย้ายสวมเบอร์ 7 พร้อมแล้วไปฟังครับ ภาพหลุดฮาแวร์ตซ์ชุดปืน ได้มีภาพของไคฮาแวร์ตซ์ในชุดอาร์เซนอลหลุดออกมาแต่ดูเหมือนว่าจะจงใจทำให้เชื่อกันว่าน่าจะมีการประกาศย้ายทีมอย่างเป็นทางการเร็วนี้ โดยทางอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับทางเชลซีในการคว้าตัวไคฮาแวร์ตซ์ที่ราคา 65 ล้านปอนด์ โดยหลายสื่อรายงานว่าฮาแวร์ตซ์ผ่านการตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลแล้วเหลือเพียงประกาศเป็นอย่างทางการ จนกระทั่งมีภาพสวมเสื้ออาร์เซนอลของไคฮาแวร์ตซ์หลุดออกมาทางโซเชียล การที่ฮาแวร์ตซ์ย้ายออกไปเป็นการปิดฉากกับเชลซี 3 ปี ที่ลงเล่นไป 139 นัด ยิงไปได้ 32 ประตูกับ 15 แอสซิสต์ และเป็นคนสำคัญในนัดชิงยูฟ่าที่เป็นคนยิงประตูชัยพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2021 ได้สำเร็จ วินิซิอุส จูเนียร์ ตัวรุกวัย 22 ปี เตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรยาว 5 ปี พร้อมมีค่าฉีกสัญญา 1,000 ล้านยูโร โดยสัญญาเดิมจะหมดลงในช่วงปี 2024 โดยทางสื่อฝั่งสเปนรายงานว่าวินิซิอุสใกล้ต่อสัญญาใหม่แล้ว และจะจรดปากกาอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้ และเขาจะได้โบนัสก้อนโตหากคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ ระหว่างที่ค้าแข้งในเรอัลมาดริดอีกด้วย ในฐานะวินิซิอุสที่อยู่กับทีมลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 225 นัด ทำไปได้ 59 ประตู ทางนี้ทางเรอัลมาดริดจดการต่อสัญญาผู้เล่นออกไปหลายคนในซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็น นาโซ เฟร์นันเดส ดานี่ เซบายอส โทนี่ โค และล่าสุด ลูก้า โมดริชที่อยู่กับทีมต่ออีก 1 ปี ดิอาซย้ายสวมเบอร์ 7 หลุยส์ ดิอาซนักเตะของทีมลิเวอร์พูลได้มีการคอนเฟิร์มแล้วเปลี่ยนหมายเลขย้ายออกมาสวมเบอร์ 7 เรียบร้อย แถมเจ้าตัวยังดีคืนเงินให้กับแฟนๆ ที่ซื้อเสื้อเดิมที่สวมเสื้อเบอร์ 23 ไปก่อนหน้านี้อีกด้วย หลุยส์ ดิอาซวัย 26 ปี ได้สวมเสื้อเบอร์ 23 มาตั้งแต่ย้ายมาจากปอร์โต้เมื่อเดือนมกราคมปี 2022 ก่อนจะย้ายมาสวมเบอร์ 7 เป็นเบอร์สำคัญของทีม นับตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเบอร์ 7 ก่อนหน้านี้เป็นของเจมส์ มิลเนอร์ที่หมดสัญญาและได้ย้ายไปค้าแข้งกับไบรตันแทน และยังมีระดับตำนานที่สวมเสื้อเบอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นเซอร์คาร์นี่ ดัลกลิช หลุยส์ โซเลส แฮร์รี่ คิส วลาเมียร์ ซามิเซอร์ และสตีฟ แม็กมานามาน เป็นต้น ส่วนแฟนบอลที่ซื้อเสื้อเหย้าลิเวอร์พูลฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ไป ที่พิมพ์ชื่อหลุยส์ ดิอาซ 23 ไปแล้วสามารถแลกคืนเงินให้เป็นการส่วนตัวของเจ้าตัวดิอาซได้ หรือนำเสื้อที่ซื้อไปแล้วมาแลกซื้อใหม่ที่พิมพ์ชื่อหลุยส์ ดิอาซ 7 ไปแทน ซึ่งสิทธิ์นี้ให้เฉพาะแฟนบอลที่ซื้อผ่านร้านอย่างเป็นทางการของสโมสร ร้านค้าออนไลน์ หรือแอปของสโมสรเท่านั้น โดยมีการกำหนดส่งคืนพร้อมหลักฐานการซื้อภายในเวลา 11:59 น.ตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ โดยเสื้อที่นำมาแลกทางสโมสรจะเก็บไว้ก่อนนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิของสโมสรต่อไป ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ